อ่ะ ดูมัน มันจักกะเยอะอีกแล้ว อ่ะ มันอยากจะเล่นนี่ แผลมันเหลือนิดเดียวละ ใกล้จะหายแล้วค่ะ ไอ้บุญเต็มงงอะไรของมึงว่ามึงมาทำอะไรนี่ไอ้ไข่รอด เอาเสื้อน้องกะเพรามาให้บุญเต็มใส่ อะไรเนี่ย แมวเองก็ลำบาก <laughs> มันงับคนนู้นงับคนนี้ อ่ะ มึงนี่ เออ กูจะทุกตบ แต่จะทุกตบ เออ ตัวเดียว เออ เออ ตัวเดียว มึงถูกว่าแมน ตัวเดียว ไอ้ไข่รอดถูกว่าแมน ใส่ยาให้ทุกวัน กินยา ได้ลูก รำคาญไอ้ไข่รอดเด้อ ฮะ รำคาญไข่รอดเนาะ เออ ผ้าถุงแม่มึง พันปรือ ไม่ได้อยู่นิ่งนี่ มึงขอหลับขอนอนกับแม่แหละ มึงไม่หลับไม่นอนมั่งอะ ฮะ มึงแลหนูไอ้ตรงเลียดตรงแกวดหนู ไอ้มีหนู เพื่อนเขานอนกัน มึงไม่กินหลับกินนอน กัดเจ็บอีตายนี่ ฟันน้ำนมมัน รอจะพาไอ้เหมียวส้มไปหาหมอค่ะ อุ้ย บุญเต็มมาเล่นกับมันเลยมา เต็มมาเร็ว เต็มมา กูรำคาญเหลือเกิน มันวัยกำลังคันฟัน แงบกูอีกแล้ว เจ็บ ฟันเจ็บอีกแล้วไป ฟันน้ำนมลูกหมานี่เจ็บเจ็บ มันยังเล็กเนาะ มันก็อยากจะเล่น มันกัดงับ งับแขน งับขา มันอยู่น่าเอ็นดูนี่ มีสามตา <laughs> ไอ้เบ๋อ ไอ้เบ๋อ บุญเต็มคงจะรำคาญ เล่นกับบุญเต็มดูไปเร็ว เล่นกับบุญเต็มไป เล่นกับบุญเต็มเร็ว มึงรู้ว่าแมวอีต๊อบ มึงไม่เล่นกับมันนั่น เต็มยังรำคาญมึงเลย